สวัสดีค่ะ วันนี้เรา จะมาพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบชามนะคะ วันนี้เราจะใช้ริบบิ้นสิบสองเส้นนะคะ เส้นยาวตัดอยู่ที่สี่เส้นตัด อยู่ที่สิบหกนิ้วหรือสิบเจ็ดนิ้วนะคะ เส้นสั้น เราจะตัดอยู่ที่แปดเส้นนะคะสองสี ตัดอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะ เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ริบบิ้นเส้นยาวตัดปลายแหลมทั้งสองด้านค่ะ แล้วก็จะพับลง ให้ได้ สิบเซนนะคะ เราจะมาขึ้นฐานสี่ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ ถ้าหลุดเราก็สอดเข้าไปใหม่แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะใส่เหรียญ จะเป็นเหรียญหนึ่งบาทหรือสองบาทก็ได้ค่ะ เราก็จะพับเส้นบนลงมา ต่อไปเราก็พลิกกลับด้านนะคะ แล้วเราก็จะ สอดเส้นบนลงมา เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้าน เราก็จะมาสอด เส้นนี้ก่อนนะคะเส้น ทำฐานสี่มุม แล้วก็จับริบบิ้น โค้งในลักษณะนี้นะคะแล้วก็สอด ทำเหมือนกันทุกเส้นค่ะ ต่อไปเราก็จะเอาเส้นสั้นนะคะเข้ามาสอด เราจะเอาเส้นสี สีเดียวกันกับ ตัวฐานก่อนนะคะ เราก็จะมาสอดด้านหลังนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะเอาเส้นสีชมพู มาสอดด้านบนนะคะ สอดด้านบนของริบบิ้น แบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะเส้นยาวก็จะอยู่ตรงกลางนะคะ ต่อไปเราก็จะมาจับริบบิ้นบิดตรงกลางนะคะ เราก็จะจับ อันนี้เป็น เส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ ต่อไปเราก็หมุนนะคะบิด เราใช้นิ้วกด กดให้แน่นนะคะ เราก็จะหมุนมาแค่ หนึ่งรอบนะคะ หมุนมาประมาณหนึ่งรอบแค่นี้ เราก็ใช้นิ้ว กดไว้นะคะ กดไว้ในลักษณะนี้นะคะเราก็จับเส้นสั้นออกมานะคะ เส้นหนึ่ง ก็จะเป็นเส้นยาว จากนั้นเราก็จะทำการสอดเส้นยาวก่อนนะคะ เราก็จะบิดไปด้านหลัง แล้วก็โค้งเข้ามาเป็นลักษณะนี้นะคะ ริบบิ้นจะอยู่ในลักษณะนี้แล้วก็บิดไปด้านหลัง โค้งเข้ามา แล้วเราก็สอด จากนั้นเราก็หมุนมาอยู่ตรงฐานนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะแต่ทีนี้เส้นสั้นก็จะเป็นคู่นะคะเราก็จับออกไปคู่หนึ่ง เราก็จับ เส้นที่เหลือหลบมานะคะ ก็จะเป็นเส้นยาว ทำเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็บิดไปด้านหลัง หันปลายริบบิ้นเข้าแล้วก็ บิดให้เป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็สอด กลีบก็จะอยู่ตรงระหว่างฐานกับ ระหว่างฐานข้างนอกนะคะ ไปแล้วก็บิด ริบบิ้น บิดริบบิ้นมาหยุดตรงฐานตรงนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะจับริบบิ้นออกมาเป็นคู่นะคะเส้นสั้น แล้วก็ รวบริบบิ้นที่เหลือมา ก็จะเป็นเส้นยาว ทำเหมือนเดิมค่ะบิดไปด้านหลัง โค้งปลายริบบิ้นเข้าในลักษณะนี้ แล้วเราก็บิด แล้วเราก็สอด เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ เส้นยาวเหลือเส้นหนึ่งเราก็จับริบบิ้นสั้นที่เหลือหลบไปนะคะก็จะเป็นเส้นสุดท้ายนะคะ แล้วก็ บิดริบบิ้น ในลักษณะนี้ แล้วเราก็สอด ริบบิ้นก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะเมื่อเส้นสั้นเราครบ สอดครบหมดแล้วนะคะก็จะอยู่ในลักษณะนี้ ต่อไปนะคะเราก็จะมาสอดเส้น สีขาวเหมือนเหมือนเดิมนะคะ บิดไปด้านหลัง แล้วก็ บิดริบบิ้นโค้งเข้ามาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สอด ระหว่างฐานกับกลีบแรกนะคะ แบบนี้ เราจะสอดใต้กลีบแรกนะคะ ก็จะเป็นคู่กันในลักษณะนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหม เส้นต่อไปทำเหมือนกันค่ะ สีขาว บิดริบบิ้นไปด้านหลัง แล้วก็ บิดริบบิ้นคว่ำลงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สอด ใต้ฐานกลีบแรกนะคะ เขาก็จะอยู่คู่กันในลักษณะนี้นะคะทุกคน ทำเหมือนกันค่ะ บิดไปด้านหลัง เส้นสุดท้ายนะคะ ทำมันคือเหมือนเดิม บิดไปด้านหลัง แล้วก็ บิดริบบิ้นพลิกแบบนี้นะคะ แล้วก็สอด ตรงนี้ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ก็จะเป็น ปลายแหลมเขาจะอยู่คู่กันแบบนี้นะคะ ก็จัดระเบียบนิดนึง เสร็จแล้วก็จะเป็นเส้นสีชมพูนะคะ แล้วก็จับเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ก็จับ เป็นเส้นบนก่อนนะคะ แล้วก็บิดไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็สอดตรง ตรงฐานนี้นะคะ นี่ค่ะ ทำเหมือนกันค่ะ บิดไปด้านหลัง แล้วเราก็สอด ใต้ใต้กลีบนี้นะคะ ตรงตรงกลางระหว่างฐาน ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ก็จัดระเบียบนิดนึง ต่อไปเราก็จะมาทำกลีบสุดกลีบด้านนอกนะคะกลีบสุดท้ายนะคะ เราก็จับ เส้นเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะเราก็จะจับเส้นนี้ โค้งมาแบบนี้นะคะ โค้งมาแล้วก็ลอดใต้ฐานด้านนอกนะคะ ฐานด้านนอก แล้วก็ โค้งมาแล้วก็บิดริบบิ้นนะคะบิด บิดริบบิ้นเป็นลักษณะนี้นะคะเราก็สอดใต้กลีบสีชมพูไปเลย เส้นต่อไปค่ะทำเหมือนกัน โค้งเข้าแบบนี้พับเข้าแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สอดใต้ฐาน ใต้ฐานด้านนอกแล้วเราก็บิดริบบิ้น สอดใต้ฐานสีชมพูเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จัดระเบียบนิดนึง เอาให้เท่ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดนะคะ การตัดเราจะใช้กรรไกรซิกแซกนะคะหรือว่าแล้วแต่ ทุกคนเลยใช้กรรไกรอะไรก็ได้ค่ะเพราะว่า เสร็จแล้วค่ะดอกกุหลาบชาม ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ฝากเพื่อนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ